เอาเลยเหรอ
โอ้ย
ไม่ที่ถูกกูอะ
นู่น คนตีอยู่นู่น คนตีอยู่นู่น
พี่แข็งไว้ พี่แข็งไว้พี่อาจารย์อาจารย์ใจเย็นนะอาจารย์พี่ถือมาพี่
โอ้โห
พี่ถือมาพี่
วันนี้เขามาสถานที่นี้ย้อนกลับมาอีกรอบครับกับโรงเรียนเฮี้ยนที่เคยมีคุณครูเสียชีวิตที่นี่ แล้วก็มีนักเรียนเสียชีวิตที่นี่ครับ หลายต่อหลายคนจะได้ยินและรับรู้ถึงกิตติศัพท์ความเฮี้ยนของสองดวงวิญญาณนี้ครับ สุดท้ายเนี่ยความเฮี้ยนน่ะจึงทำให้โรงเรียนถูกปิดวันนี้ครับบีกับแนทกลับมาที่นี่อีกครั้งเดี๋ยวเราไปรับชมกันครับว่าเขาจะเจอกับดวงวิญญาณดวงไหน หรือไม่แน่อาจจะแจ็คพอตได้เจอทั้งสองดวงก็ได้นะครับไปรับชมกันเลยครับ
เดี๋ยวเราจะเดินไปจุดโรงเรียนพี่ จุดโรงเรียน
คุณครูคะ
ที่เขาจะว่ามีคุณครูและนักเรียนที่นี่
ไอ้นักเรียน
หวงแหนมากเหลือเกิน อะไรนะ
ไอ้นักเรียน
ไอ้นักเรียน ไอ้นักเรียนโอ้โหเอาละไอ้นักเรียนมาแล้วนะครับอะพี่เพื่อนๆนะตอนนี้แปดสิบห้าท่านแล้วกดถูกใจให้เราหน่อยนะครับนะ อีกคนละหนึ่งถูกใจพี่ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเร็วถูกใจไปเฮ้ย เสียงมาจากข้างในอะ
แม่งมาแล้วว่ะ
มาแล้วเหรอ
อืมอืมอืม
หน้าประตูบี หน้าประตู
ไหน ไหน
กูเห็นเหมือนมีอะไรตัดผ่านไปอะ
ออกมาดิ
ออกมา
ครูหรือนักเรียน
โอ้โห นี่ไงครูหรือนักเรียนน่ะ
มาแล้ว
เนี่ยโดนเปล่า
นิดเดียวเองเกือบโดนนิด
โดนเปล่า
อันนี้น่าจะครู
เดียวเองไอ้เหี้ยพลาดไปนิดเดียว
น่าจะคุณครู
ครูไอ้สัตว์ถังขยะเลือดเอง
ไหน
ไอ้เนี่ยถังขยะเลือดเอง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
ใช่เปล่า
มึงมา ไอ้นั่นมันอยู่นี่
กูไม่หนีกูแข็งเลยบี กูแข็งเลยบี
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
มันออกมาอีกสองตัวเลย
ของตัวซ้ายขวาซ้ายขวาเลย
มึงมาดิมึงเดินมาดิมึงเดินมาไอ้สัตว์มึงเดินมา
ซ้ายขวาเลย
มึงเดินมา
ซ้ายขวาเฮ้ยเหี้ยไอสัตว์นี่ก็ขยันขยันใส่มาหากูจริงๆเลยเหี้ยไอ้เหี้ยนี่ก็ขยันเลื่อนมาจริงๆเลย มาดิมึงมาให้สุดดิเฮ้ยเหี้ย
นี่มันไอ้แดงกับไอ้เขียวนี่
เชี่ยเฮ้ยบีแม่งยังมาอยู่ว่ะบี
หยุด
อ้าวมึงมาไงอะ
เอาใครมา ใครมาวะนะ
ตรงนี้ นี่ อยู่นี่
นี่
นี่
ทางนี้เปล่า
กูอยู่นี่ ฮะอ้าวเฮียแล้วมันบอกบ้านนู้นใครยืนอยู่
เดี๋ยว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 ข้างหลัง
ก็กูอยู่นี่ ไอ้ร้านไอ้ร้านมึงรีบมาแล้วไอ้เฮียมาแล้วโรงเรียนไอ้เฮีย
อ้าวลัน
เห็นจังเลยถังขยะไอ้เหี้ยมึงเป็นพันโลงหรือไงไอ้เหี้ยเอาไอ้เหี้ยไปนู่นแล้ว
เฮ้ย
หลังจากปิดไฟดับทั้งวัดเมื่อกี้มานี่แล้ว
แอบดูแอบดูเฮ้ยเฮ้ย
หนีมานี่แล้วลัน
ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว เอาแกทำไร
ทำไมพี่หาที่จะตีแม่งเลย
เฮ้ย เอานั้นเลยเหรอ
โหดไป
เอานั้นเลยเหรอ
แม่งเงี้ยจริงเลยเฮีย
เอามา เอาเลยเหรอ
โอ้ย
ไอ้ร้านทำไรร้านทำไร
กูบอกแล้วมันเฮี้ยน
ทำไร ทำไร
มันเฮี้ยน
มันร่วงเหรอหวดเลยเนี่ยในมือหวดเลย
กูเองของกูเองแหละ
อะ
งานนี้กูเอง
เอาดิพี่เองเหรอ
เฮี้ยนเหรอ
เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ย
มึงอย่านะเว้ย
น่าน่า
กูหวดจริงๆนะเว้ย ขอข้างอก
เฮ้ย
เฮียหมาหอนหมาหอนหึเป็นไร
อะไร มึงเป็นไร
หัวสู
หัวเที่ยอะไรกูก็ถืออยู่เนี่ย กูรอหวดอยู่เนี่ย
อะไรอ่ะ
แม่งหัวผมหลายรอบ
ใครหวดมึง
ใครไม่รู้
อ่ะบีมทำมันเหรอ
บ้า กูอยู่นี่โอ้โหห่างเป็นเมตรเลย
ฟังเสียง
เอาเอาเชือกข้างหน้าก่อน
ทันทันทัน โอ้โหเจ็บ
อยู่ไหนครับ
สวัสดีครับ เฮ้ย
เฮ้ยอะไรมึงเฮ้ยอะไร
เฮ้ยเหี้ยเลย
ผมว่ามันอยู่ในถังขยะ
ใคร
โอ้ย
บีเดินมาเร็วบีเดินมา
เหี้ยอีสัตว์เอ้ยเหี้ยแม่งจะหวดแล้วไอสัตว์
เดี๋ยวนี่ถังขยะแล้ว
ไอ้แดดไอ้แดดหันมา ไอ้แดดหันมาว้าย
โอ้ยโดนแล้วโดนแล้ว
โอ้ยเอา
มาเตรียมท่ารอเลยพี่
ออกมาดิออกมาดิ
ไปดิพี่ไหน
ส่วนมากคุณครูก็ชื่ออะไรกันวะ
อังคณา
ครูสมศรี
ครูอะไรครูสมศรี
อังคณา
อังคณา
อังคณาครูสมอเฮ้ย
ครับ แล้วแล้วนักเรียนนี่ชื่ออะไรอ่ะแล้วนักเรียนนี่ชื่ออะไรอ่ะ
โอ้ย
โอ้ไม่รู้
ไอบี
ไอ้สมศักดิ์
สมสมศักดิ์
สมศักดิ์
สมศักดิ์กูคิดก่อนกูเอาใหม่กูเอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
มึงตีกูทำไมอ่ะตีอะไร
ใครตีรันอยู่นี่
ใครตีตูดกูอ่ะ
นู่นคนตีอยู่นู่น คนตีอยู่นู่น
เห็นดิที่เต็มสองตาเลยสัตว์
ไม่
เฮ้ยนั่นอังคณาใช่ไหมน่ะ
วางคณะ
โอ้โห
นั่นอังคณาใช่ไหมน่ะ
โอ้โหเดินมาแล้วอันนี้อะไรเนี่ย เหมือนผอเลยถือไม้มาด้วย
นี่นั่นกวางคณา
อุ้ยอันนี้ก็นักเรียน
แม่งดักเลย ต้องดักเลย
มาทั้งหน้าทั้งหลังเลยครับ
โอ้
มาแล้ว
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 โอ้โฮยืนรอเลย
วางกันนารอแล้วพี่อย่าพี่ลูกกูวางกันนาเขารออยู่นะไม่เห็นนะ
ไปเลย ไปดิ
นึกถึงสมัยเรียนมัธยมแล้วโดนฝ่ายปกครองตีเลย
ระวังนะเว้ยพี่ ระวังนะเว้ย
กูอยู่ไหนครับครู
ระวังนะเว้ย
ครูครับ
นี่ไงครับ อยู่ข้างหลังเลย โอ้ย
อะไร
เด็กดื้อต้องโดนอะไร
อะไรวะแล้วเป็นไร เป็นไร
แม่งหัวกูเฮีย
ไหนล่ะ ใคร
เฮียกูอะเฮียหัวกูจัด
ใครเล่นวะ
พ่อตายเหรอไอ้เด็กเฮีย
เฮ้ยใครวะ
กูหัวกู
เอาครูมึงดอดด่ายเด็กเหี้ย
เออ พี่ด่าเด็กไหม
มันผีอะกูด่าผี
อะไรวะ
เจ็บตูดหมดแล้วเนี่ย
เบอร์ดิพี่ โอ้โห
กูแสบวะเนี่ย
ตัวออกตั้งใหญ่ ไม่เบอร์อะ
มึงดูเนื้อกูดิ
เออ เบอร์ไปเลย
ดูตูดกูดินะ
เฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็น
กูรอแล้วไอ้เหี้ย
โคตรปั่น
ตูดกูรออยู่แล้วเนี่ยเห็นไหม
เม็ดอะไรขึ้น
อะไรอะขอดูหน่อย
มึงดูดิครูสอนหนังสือนักเรียนอยู่เฮีย
โหดเลยครูแม่งไม่ตั้งใจเรียนครู
ครูแม่งไม่ตั้งใจเรียนนี่เหี้ยหัวแล้วหัวแล้ว
เฮ้ยแม่งหัวจริง เฮ้ยเดี๋ยวตกโอ้ยโอ้ยไอ้เด็กเอ้ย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 อ่านหนังสือเหี้ยอะไรตรงนี้เลยไอ้เหี้ยไอ้เด็กเหี้ยเฮ้ยมึงอ่านหนังสืออะไรมึงโอ้โห
พี่อาจารย์อาจารย์อาจารย์อยู่ในห้อง
ฉันทำอะไร
อาจารย์สอนหนังสืออยู่
ไอ้เหี้ยสอนอีกแล้ว
อาจารย์สอนหนังสือเรียนอยู่ทุกคน
สอนอีกแล้ว มันไม่ตั้งใจเรียน เมื่อกี้มันมาป่วนอุ้ยกี่หันมา
เขาเห็นเหรอ
เฮ้ยเขาหันมาเหี้ยเขาหันมาเมื่อกี้เขาหันมาเมื่อกี้
เห็นไหม
ไม่รู้เห็นเปล่าเมื่อกี้เขาหันมา
ตั้งใจสอนเลยนะเว้ย
เฮียหันมาเลย เฮ้ย
อาจารย์เห็นแล้วอาจารย์ครับใจเย็นนะครับอาจารย์เนี่ยอาจารย์เดินตรวจอยู่เลยเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
อาจารย์เดินตรวจอุ้ย
อุ้ย
ยโอ้ย
เหี้ยหัวแล้วบี
หวดเลยหวดใครวะ
หัวแล้ว ไม่รู้มันหัวใครวะหัวใครวะ
เอาหายไปแล้ว
เหี้ย
หวดใครวะ
อาจารย์หัวใครอะ
ไม่รู้
อาจารย์โอ๊ย
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโดนแล้ว
เฮีย
อะไร
ใครตีกูเฮียกูโดนอีกแล้วเนี่ย
ไม่รู้
อย่างแน่นนะดังตับเลยอะ
ไอ้สัตว์ใครตีกูเนี่ย
กูจะรู้ไหมล่ะเฮ้ย
เฮ้ยเนี่ยมีเสียง มีเสียงตีอีกแล้วบีมีเสียงหวดแล้ว
กูได้ยินอยู่ กูได้ยินอยู่
เฮียตีแต่กูดิเฮียเอ้ย
กูได้ยินอยู่ ไปตีตะกล้องเลย
ไป มึงตีมันทีที่เหี้ยหัวจะกูเนี่ย
ตีตะกล้องเขาบอกให้ตีตะกล้อง
ไป ตีตากล้อง
มือก็จะถือกล้อง
ไปมันตีไอ้ยไอ้ยหัวกู ตีกูบีเหี้ยหัวตะกูเนี่ย
เว้ย
อุ้ยอะไร อุ้ยบีข้างหน้ามึงอยู่เฉยนิ่งไว้เขาไม่รู้ว่าเห็น
มันไม่เห็นหรอก
ไม่เห็นใช่ไหมบีบีบีเดี๋ยวเข้าไป
มันไม่เห็นอะไรเสียงหัวไทยวะ
เห็นไหมเห็นไหมเฮียมีเสียงหวดแล้ว
มันไม่เห็นหรอกมันไม่เห็นหรอก มันไม่เห็นหรอก
ไม่เห็นนะ
เดินผ่านไปเดินผ่านไป
ไม่เห็น วันนี้วันโกนด้วยเหรอครับ
เดินผ่านไป ไอ้ที่เดินผ่านไป
โอเคครับพี่
ไม่หายไปไหนแล้ว ไอ้แน่มันหายไปไหนแล้วไม่รู้
พี่มันจะหวดอีกแล้วพี่ มันจะหวดอีกแล้วพี่พี่มานี่แล้ว ไม่มี เฮ้ย
ไอ้แน่เจ็บทีพี่อย่าไปชนกู
ถังขยะลอยถังขยะเลื่อนมา
มึงผีเปล่า
กูไม่ได้ถีบกูยังไม่โดนเลย
อืม อืมคุณครู
นั่น เฮ้ย
เอ้า
ขากูก็อยู่
เฮ้ย
นี่มีเสียงมีเสียง
ที่เดิม อะไร
เสียงอะไร
บี บีแข็งไว้ บีแข็งไว้บี อาจารย์ อาจารย์ใจเย็นนะอาจารย์
เฮ้
บีถือมาแล้วพี่
ย
โอ้โฮ
บีถือมาแล้วพี่ไปต่อ
ไปเราไปต่อเพจเลย
ไปไปเดี๋ยวไปต่อเพจ
อีรักไส้เหรอ
เดี๋ยวไปต่อนะพี่นะ เดี๋ยวไปต่อนะพี่นะหนึ่งพันสองร้อยท่านนะครับนะรอสักครู่เดียวเดี๋ยวไปต่อที่อีลากไส้นะ
เอ้ยอย่าดันเดอย่าดันเด
ไม่ได้ดันเลย เดี๋ยวไปต่อที่อีลากไส้นะครับ พี่นะ เดี๋ยวมีอีลากไส้ต่อนะครับ ทุกคนเฮ้ยอะไร
อ่านนะมันอ่านนะ
เดี๋ยวมึงรอกูอยู่ตรงนี้เดี๋ยวกูมาใหม่เดี๋ยวกูมาเดี๋ยวกูมาคนเดียวมึงเจอกูแน่มึงรอกูแป๊บเดียวรอกูแป๊บเดียว
แล้วแม่เขา
โอ้โฮ
พี่พี่พี่
อยากเห็นอยากเจออยากอยากสัมผัสอยากอะไรสักอย่าง
โอ้โฮ นี่ไง โหนเป็นลิงเลย
มันเรียกกับกูแล้วเนี่ย
ใครบอก
กูดูดิ กูก็ไม่รู้โอ้ย
อื้อฮือ
โอ้
ดี
ยแม่ชี
เฮ้ย
เหี้ย
เนี่ยอะไร
ยังไม่ได้เรียกเลย
ไอ้ที่ดึงเพื่อ
กูยัง
ทรงไทยแม่ชี คนเป็นผีมัดรวม บ้านนี้เป็นบ้านร้างทรงไทยที่มีหญิงคนหนึ่งชอบปฏิบัติธรรมมาก แต่ไม่ใช่แม่ชีนะ แล้วได้ก่อตั้งลัทธินี้ขึ้นมา เพราะว่าเขามีลูกหนึ่งคน แต่ลูกเขาเนี่ยไม่ค่อยเต็มร้อยสักเท่าไหร่ เขาอยากให้ลูกเขาไปนิพพาน เนื่องจากลูกเขาไม่เต็มร้อยเนี่ย เขารู้สึกว่าอยากให้ลูกเขาไปนิพพานเพื่อแบบชดใช้กรรมหมดแล้วไปนิพพานหรือไปเกิดใหม่ที่มันจะได้เกิดมาสมบูรณ์แบบ เขาเชื่ออย่างนั้นครับ เขาเลยเลือกปลิดชีพลูกและตัวเองในบ้านหลังนี้ แต่ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่เขาขังลูกเขาไว้ในห้องนะครับ แล้วก็เอาโซ่ล่ามไว้ที่เสา แต่กว่าจะมีคนมาพบศพเนี่ยก็เหลือแต่กระดูกแล้ว เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ
ประวัติได้เล่ากันไปแล้วนะครับนะ
น่ากลัว
น่ากลัวจริงๆนะทุกคนและประวัติผมย้ำนะครับ ทุกที่ทุกสถานที่ที่เราไปนะ เป็นประวัติจริงเป็นเรื่องราวเป็นเรื่องราวจริงเหตุการณ์จริงนะครับ ที่เราที่เกิดขึ้นนะครับ
แล้วเมื่อกี้เนี่ย
นี่ เข้าไหมไม่ทันไรเจอแล้ว นี่ยืนรอเลย
พี่ไอ้เชี่ยขึ้นมาเจออีกแล้วเหรอ
หายไปแล้ว
หายไปแล้วอะ
ถ้าเขาพูดได้เขาคงพูดอะ
ไม่มีเสียงดนตรีเอ้ยใช่ปะวะ
สวัสดีน้องบี
เฮ้ย
ใช่เสียงดนตรีไทยปะ
สวัสดีน้องแน็ก
ยังไม่จากนี้วะ
เฮ้ย มีดนตรีไทยด้วยอะ
เฮียบี
อะไร
เฮียอะไรหน้าดำอะ
อะไรอะ
เฮ้ย อะไรหน้าดำอะ
นั่นดำเลย
เดี๋ยวก่อนที่มึงบอกว่าเป็นลูกของแม่ชีอะ
เออ
ลูกเขาผู้หญิงผู้ชาย
ไม่รู้
แต่ที่เมื่อกี้กูเห็นเหมือน
ไม่รู้ไม่แน่ใจไม่ได้ดู
เหมือนจะเป็นหน้าดำๆแต่ผมยังไม่เห็นนะว่าผมยาวหรือผมสั้นพี่ แต่เป็นเหมือนหน้าดำมามองเราผมกำลังเดินเข้าไปนะพี่นะ แล้วตอนที่เราเดิน
แต่แม่ชีเขาไม่ได้เขาไม่ใช่แม่ชีแบบโกนหัวนะเขาเป็นแม่ชีแบบ
เขาเป็นเหมือนแม่ชีที่ปฏิบัติธรรมเฉยๆนะครับ
คนใช่ใช่ใช่
ทุกคน แล้วเขาเกิดผิดพิสดารไปไปในทางที่แบบว่า
อยากจะเข้านิพพาน
อ่า เหมือนจะไปในลัทธิหนึ่งนะครับนะ
อุ้ย
อะไร เป็นอะไร
อะไรวะเมื่อกี้
เป็นอะไร
อะไรมันกระเด็นมา อุ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
มีสะดุ้งให้ขาขยับนิดหน่อย
เฮียใคร
ไอ้เหี้ยกูคุณเหมือนตรงนี้หรือเปล่าวะที่เขาเจอ
อะไรห้อยอยู่วะ
เหมือนตรงนี้หรือเปล่าที่เขาเจอศพ
ตรงนี้เหรอ
ไม่แน่ใจมันเป็นโล่งๆ
แล้วที่บอกว่าลูกเขาโดน โดนไอ้นี่อยู่อะ
โดนโดนโดนผูกโซ่อะไม่รู้ตรงไหน แต่ที่เสียชีวิตอะน่าจะตรงนี้ น่าจะตรงนี้หรือเปล่า
อุ้ยเฮีย
เฮ้ยระวัง
เกือบแล้วกูเกือบแล้ว แล้วมันมีเสียงอะไร
แต่ลูกเขาไม่ค่อยเต็มด้วยนะ
ลูกไม่ค่อยเต็ม
เขาเขาจะให้เขาจะเป็นเด็กพิเศษ
หมายถึงความจำสั้นอะนะ ถ้าเป็นคน
คือเป็นเด็กพิเศษอะและแม่เขา
โอ้โห
เฮียเฮียพี่
อะไร
เฮียอะไรห้อยอยู่อะ
นินทาเขาเหรอ
ไม่อยู่ตรงไหน
ต้องคืออะพี่ไปดูคือดิ
ตรงไหนอะ
เรียบร้อยหายไปแล้ว
เฮ้ยเนี่ยตรงนี้เลย
ตรงไหน
กูหันมาเมื่อกี้กูอุ้ยเตะอะไร เนี่ยกูหันมามีอะไรห้อยอยู่ตรงเนี้ย
ไม่ใช่แค่ห้อยนั่ง
นี่เหรอ
ตรงนี้เลย
รอเลยเหมือนนั่งฟังอะแอบฟังเลยอะ
ไอ้เหี้ยเสียงเดินมาแล้ว
เฮ้ยเสียงเดิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เหี้ยมึงบอกว่ามันความจำสั้นสติไม่ดี
ไม่เจอสติไม่ดีพิเศษอะ
มึงโดน โอ้โหชิบหายแล้วก็อย่าบอกนะ
เขาถึง
เสียงเดินรอบทิศเลยอะ
แม่เขาถึงจะให้ไปนิพพานไงเหี้ยขนลุกเลย
แล้วเมื่อกี้เขาห้อยอยู่เลย
ให้ตรงไหน
ห้อยอยู่ตรงคือเนี่ย
เอาดีๆ
จริง พี่เพื่อนเห็นเหมือนผมไหมพี่ ว่ามันมีอะไรห้อยอยู่อะ
ตาฝาด
โอ้โหเฮียกูตาฝาด
ไอ้เหี้ยแล้วมันเหมือนตรงนี้ด้วยนะ
พี่พี่เก้าร้อยกว่าท่านเห็นเหมือนผมใช่ไหมพี่
ออกไปดิ อยากเจอ
โอ้โหกูเชื่อแล้วนะเว้ย
อยากเห็น อยากพบ อยากสัมผัส อยากสัมผัส อยากเห็น อยากเจอ อยากพบ อยากสัมผัส อยากอะไรสักอย่าง
โอ้โห
อ้ายเหี้ย
นี่ไง โหนเป็นลิงเลย
พี่เฮียถอยมา อะไรห้อยอยู่ วะมันคืออะไอ้น้องคนนั้นไง ที่มึงพูดอะเนี่ยลูกเขาเนี่ย
มัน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 มาแล้วมันมาแล้วพอกูเล่าประวัติเต็มมึงมาเลยเหรอ
มาแล้ว พอมึงรู้ว่าเป็นประวัติของมึงนี่มึงเล่นกายกรรมเลยใช่ไหม
ไอ้เหี้ย
นี่แม่มึงไม่ดูแลเลยใช่ไหมไหนแม่อ้าวใครตอบกูบีใครตอบกู
เสียงใครอะ
เมื่อกี้กูไปว่าลูกเขาอะ
เสียงใคร
ใครตอบกูอะแล้วแม่มันอยู่ไหนวะบี
กูไม่รู้
กูเห็นแต่ลูกห้อยอยู่เนี่ยเฮียแม่อยู่ไหนอะ
ไปนิพพานหมดแล้วเหรอ
ใครใครเรียกกูเฮียเสียงมาจากตรงพานด้วย
ไปนิพพานแล้วหรือเปล่า
หลอนหันไปหันมาเนี่ย
อยู่นี่ไอ้เหี้ยชัดเลย
อยู่ไหน
อยู่นี่ไม่รู้ตรงไหนได้ยินโคตรชัดเลย
แม่ชี หรือจะเป็นวิญญาณผีสัมภเวสีเล่ร่อนที่อยู่ที่นี่ ถ้าหากว่ายังอยู่
อยู่นี่
ออกมา
ออกแล้ว
เชี่ยใครชี้วะ
อะไร ที่อะไร
เขาชี้ว่าไปอยู่นู่นน่ะ
ใคร
กูก็ไม่รู้ ลูกเขาปะวะ
นี่ไปตรงไหน
ชี้ว่าอยู่ตรงนู้นน่ะ
ใครอยู่นู้น
กูเห็นบีเป็นเด็กเฮียบี
นั่นไงนั่นไง
มีจริง ๆ ว่ะ ตอนนี้มึงหันหน้ามามีอะไรเดินตัดไปอะ
จนตัดเลย ไม่มี
สุขเถิดแม่
เงาไปฉายเงาไปฉาย
บีเมื่อกี้ใคร
ชี
เหมือนมีอะไรกระซิบกูอะ
อยู่ดีเถิดนา
โอ้ตายตรงนี้แน่เลย เหมือนที่เคยเจอศพตรงนี้อะ
เหมือนเหมือนมีอะไรกระซิบว่าแม่หนูอะกูได้ยินอย่างเงี้ย
แม่หนูทำไม
แม่หนูทำไมครับ
อยากนิพพานอีกรอบอะ
แล้วหนูโดน โดน อุ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
บีมานี่เลยไอ้สัสนี่ไงเฮียนเฮียนจริงเฮียออกมาเลย
เย็นจริงเปล่าอยากนิพพานอีกเปล่า
มา อยากนิพพานเปล่าอุ้ยบีกูเจอแล้วตัวเบลเลอร์เลยที่มึงบอกอะ
เฮ้ย
หนู
โอ้ไหนเล่าไอ้เหี้ย
หนูน่ะวิ่งไปแล้วน่ะกูตัวเท่าแมวเลยเมื่อกี้
มึงไม่พูดหรอกว่าเจอหนูไอ้เหี้ย
ว่ากูบอกว่ากูเจอหนู
โอ้
อ้ายเหี้ยเด็กเหี้ย
ย
ไอ้สัส
เฮ้ย
รู้ว่าเจองู
ไม่ใช่ มีที่เลยห้อยอีกแล้วอะ
ไม่อะไรอะ
โอ้ยเด็กเวน
นี่ถ้าไม่ตายนี่น่าส่งเข้าโอลิมปิกเนี่ย
แม่กูตก เสียงอะไร
โหนคือเก่งมาก
กระแทกพื้น เป็นเสียงที่เดิน
เอาแล้วไง เอาแล้วไง
ถ้ามาอยู่กับกูแล้วก็จะล่วงลงไปข้างล่างเลยนะครับ
มึงอยู่ไหนเนี่ยหึ
หึเสียงอะไรวะ
เสียงหนักแน่นน่ะ เดินทีนี่หืมกลัวกลัวบ้านผุมากเลย
เสียงอะไร
เสียงอะไร
ออกมาไอ้หนู แม่มึงอยู่ไหน
ออกมา เฮ้ย
แม่มึงอยู่ไหน
แม่มึงอยู่ไหน
แม่อยู่หรือเปล่า
เกาะขาอยู่นี่ไง
แม่มึงอยู่ไหนไอ้หนู
ไม่ต้องไปบอกเขาแล้ว
อยากนิพพานหรือเปล่า
ไอ้เหี้ย
นิพพานอีกสักรอบนึง
มันเน็บกับกูแล้วเนี่ย
จะดีนะ นะ
พี่มันเน็บอยู่ข้างขากูเนี่ย
นิบอะไรล่ะ
หนู FC พี่นะคะ
อ้าว
ไม่ มีลิฟต์
ไปไหนแล้ว
ออกมาจ้า
เมื่อกี้นิฟอยู่ข้างขากู
ขอนิพพานอีกสักรอบ
เฮ้ยเฮ้
อ้าวไปนู่นแล้ว
ยเฮียนิฟอยู่กับมึงแล้วพี่อันนี้ปลาอยู่กับมึงอะเมื่อกี้มีอะไรนะอยู่ข้างมึงอะ
หมาไม่มี
โอ้โห เมื่อกี้นิฟอยู่ขากูไปอยู่ตรงมึงตรงไหนตอนไหนวะเนี่ย
ใคร
ไม่รู้ กูจะเป็นไอเด็กเวรคนนั้นแน่เลย
ไม่มีอะ ไม่มี
ทำไมแม่ไม่ยอมมาดูลูกวะ
ปล่อยลูกออกมาซน
มันต้องมีเด็กผู้ชายที่กูเห็น
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮียไอ้เฮียตอนจริง ๆ เลย
โอ้โห
เฮ้ย
ตัวอะไรวิ่งอะ
ไม่รู้ไม่คานตัดหน้ามึงไปอะ
ไอ้หนูเหรอ
สนจริง ๆ เลยว่ะ
สมควรแล้วแหละแม่มึงผูกขาไว้อะ
เออ แล้วแม่เขาผูกไว้ตรงไหนวะ
ไอ้เหี้ยไม่รู้ผูกเสาไหนไม่รู้
หึ
อืมมึงเตะทำไม
กูไม่ได้เตะ
มึงจะดักหนูเหรอ
เมื่อกี้มันอยู่ตรงนั้น กูไม่ได้แกล้งมึงเลยนะ
สวัสดีครับ คุณเคลสวัสดีครับ
มึงจะดักหนูเหรอ
กูไม่ได้ดักเออไอหนูตัวเมื่อกี้มันตัวใหญ่จริงๆนะเว้ย
สวัสดี
ไอ้เหี้ย
หรือว่าเขามาดักไอตัวนั้นวะ
กูไม่รู้
เฮ้ย
สมควรแล้วแหละ
เสียง เสียง เสียงบีบีเสียงทำอะไรอะ
เปล่ารู้ว่างู
งูอีกแล้วเหรอ
รู้ว่างูตาย
เราเปลี่ยนจากล่าผีไปล่างูกันไหม
ที่นี่งูเยอะทุกคน
ฮะใครตอบกู
ฮะ
ใครตอบ
เฮ้ยเหี้ยอะไร
เด็กเวรตอบกูใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยใครพูด
เฮ้ย
ใคร เขาบอกแม่เขาว่าบีไปดูดิ
ใครบอก
กูก็ไม่รู้โอ้ย
อือหื
โอ
บี
อ
้ยแม่ชี
แม่ชี
ไอ้เหี้ย
กูไม่น่าไปเรียกแม่เขาเลยแม่เขามาดูลูกเขาแล้วเนี่ย
แม่ชีหรือเปล่า
ใช่แม่ชีไหมครับ
ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า
ใช่ไหมใช่ไหม
โอ้โห นี่ไงโผล่หน้าขนาดนี้บีไม่เห็นอีก
นี่ นี่เหี้ย ไอ้เหี้ยข้างหน้ามึงเลยนะ
แม่ชีหรือเปล่า
เมื่อกี้นิดเดียว จูบแล้วนะนั่นน่ะ
ไม่เหี้ยหยก
เฮ้ย เฮียตัดหน้าไปเลย
มึงออกมาดิ มึงอย่าทำแบบนี้ ไม่เอาไม่ไปนี่ไงอะไร
ยังไม่ได้เรียกเลย
ไอ้ที่ดึงเพื่อ
กูยัง
ดึงเพื่อ
บีบีอยู่เฉยบี
เฮ้ยชุดไทยมาจากไหนเมื่อกี้ยังไม่มีเลย
ข้างหลังมึง
อยู่เฉย
ข้างหลังมึง ข้างหลังมึง
ไม่กล้าหันมาบอกให้กูอยู่เฉย
บี หัวไม่มีเฮียหัวไม่มี
มองมองไม่ได้ มึงบอกให้อยู่เฉยๆ
มึงหันหลังไปดูเหอะ
เอามึงบอกให้กูอยู่เฉย
เออ แต่ตอนนี้หันหลังได้แล้ว กูอยากจะถามว่ามันมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ชุดไทยดี มันมาตั้งแต่เมื่อไหร่อะก็น่าจะดี มึงไม่ได้ทำใช่ไหมอะเฮียขยับได้ไงอะ
ๆมัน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 มาได้ไง มันมาได้ไงอะว้าย
เฮ้ย
อ้าย
เหี้ย
เฮียตกใจ
มีเสียงดนตรีไทย
ไอ้แหนะ
แม่ชีหรือเปล่าครับ
ไอ้สัตว์เอ้ย เฮ้ยสะกิดเพื่อ
อะไรยังไม่ได้สะกิดอะไรเลย
มีอะไรก็บอกไม่ต้องสะกิด
โอ้
มันตกใจ
โหถือไฟฉายอยู่เนี่ย
ไอ้แนท
ยังไม่ได้สะกิดอะไรเลย
ลมมันพัดหรือเปล่าวะ
โอ้ย
ลมมันพัดหรือเปล่า
ก่อนมึงแล้วเสียงเฮียเสียงมาจากไหนวะบี
เหมือนกูจะจามเลยค่ะพี่อะไรล่ะ
อะไร
เพื่อ เอามาเพื่อ เอามาดิ
ถือไฟฉายอยู่กูยังไม่ได้ทำอะไรเลย
มึงเอาพามา มึงอยากนิพพานเหรอ มา มึงอยากนิพพาน มึงอยากนิพพาน
กูไม่ได้ส่งให้นะนั่นน่ะมารับของใครมา
อยากนิพพานอีกรอบหนึ่งอะ
เออแดกถือกล้องถือไฟฉายแล้วใครส่ง
อยากนิพพาน อะไร มึงจัดการดิ มึงจัดการดิ
เฮ้ย นี่ท่านจะเริ่มจะเฮี้ยนเกินไปแล้วนะครับ ผมไม่ไหวแล้วนะท่าน ท่านอยากไปนิพพานใช่ไหมอะอย่าบอกนะว่ามาแสวงมาแสวง
แสวงอะไร
สิงอยู่ที่นี่อะมาสิงอยู่กแมชีอาจจะมาสิงอยู่ในรูปรูปนี้อ้าว
สิงอะไร สิงก็ได้ช้างก็ดี
สิงสางลีโอก็ได้
ฮะเออเออ
ไอ้เหี้ยเสียงมันมาจากไหนวะเฮ้ยเฮ้ยมึงทำอะไรอะ
ต่อยแม่งเลย
เฮียสุดยอดเฮ้ยสู้แล้วอะบีเขาสู้กลับอะ
เฮ้ย
สวัสดี 1,400 ท่านนะครับ มาเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ นะ พวกเราโตแล้วนะครับพี่
เหี้ยอะไรล่ะ
นี่เรากำลังจะกลับจัดการ
มึงจัดการมันดิ
จัดการผี
อะ
นี่ถ้ามึงมีหัวนะ
นี่มือใครอะ
ตบเขาทำไมอะ
ไม่ได้ตบ
มึงตบเขาทำไม
กูไม่ได้ตบบี
ก็เมื่อกี้กูเห็นว่าตบ
กูไม่ได้ตบ
มึงตบ เอ้าไอ้เหี้ยไปตบตรงนั้นน่ะ
อืม ไม่ใช่กูมือกูมึงดูเสื้อเสื้อกูสีดำเนี่ย
มึงไปตบเขาทำไม ไปตบเขาตรงนั้นน่ะ
ฮะ
ฮะ
ฮะ ไอบีเอาให้หัวแตกเลยนะ
มาดิ มาดิ มาเอาไม่มาเฮียกูหัวแตกไอ้เฮีย
แม่ชีถ้าแม่จี มาแล้วพี่มาแล้วหัวเลยหัวตา
มาแล้ว เฮ้
อ้าว
ยไป
อ้าว
แม่ชี้โผล่
ใครช่วยมึงอะ
มีคนปิด
ต้องมีสองบาน
พี่พี่หนึ่งพันห้าร้อยท่านเห็นผมใช่ไหมเมื่อกี้ตอนมึงปิดมีใครช่วยมึงปิดอยู่เมื่อกี้
มาทั้งแม่ทั้งลูกเลยงานนี้
หรือว่ามันเป็นไปเอ้ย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 
เฮ้ยแม่ลูกเขาคงโกรธแม่เขาที่จับเขาเขาเอานี่เอาเอาอะไรนะเอาโซ่ล่ามขา
อ๋อ มึงช่วยกูเหรอ
ลูกเขาน่าจะแค้นแม่เขา เชื่อกูสิ
ไป
เฮ้ย
อะไรเมื่อกี้
ไม่รู้ ดูไม่ทัน
มันเหมือนมีอะไรจะจับ อะไร
มือใครครับ
อะไรมือกูอยู่นี่ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
สะกิดเพื่ออะไรก่อน
ยังไม่ได้สะกิดอะไรเลย
เฮ้ย
เมื่อกี้ไม่โขกไปแล้ว
กูยังไม่ได้เปิดเลย
เมื่อกี้หัวออกมาแล้วอะ
เมื่อกี้ตกใจ หัวอะไรอะ
ไป เดี๋ยวกูเข้าไปด้วยเลยเอาพี่ๆหนึ่งพันห้าร้อยท่านนะครับ ขอมาขอมา
อืม
อะไรเฮ้ยตกใจผมเป็นอะไรเนี่ย
อะไรเมื่อกี้
กูดูไม่ทันกำลังคุยกับเขาอยู่เลย ขอกำลังใจกดแชร์ให้หน่อย กดไลค์ให้หน่อย
เหี้ย
ไปเฮียแล้วชุดมาอยู่ที่ยังไงเนี่ย
ว่าเข้าห้องมีอะไร
ไปเข้าไปนะ
รองเท้าว่าหลุดแล้วแหละไอ้เหี้ยรองเท้ากูอะ
ที่จริงมันไม่ใช่ที่ของมึงเลยนะเว้ย มึงกลับไปอยู่ที่เดิมของมึงเลยนะ สั่งแม่งเลย
อันนี้อะเสาตกน้ำมันอะ
ตอนที่เราเข้ามาแม่งอยู่ตรงนี้พี่
ใคร
ไอชุดอะ
เว้ย
เฮ้ย
เอ๊
แหมใครหาประตูมีไหม
ไม่มี ไม่มี ไม่มีว่างเปล่า
ไม่มีเหรอ
ชุดหายไปแล้ว ชุดหายไปแล้ว
โดนผีหลอกแล้วกู
นั่นไง
โอ้ย บี
อะไร
เชี่ยกูสั่งให้มันกลับมาอยู่ที่เดิมแม่งกลับมาอยู่ที่เดิมจริงๆว่ะ
หนังสือมาแขวน
เฮ้ยฮู้นี่ประเทปปิดปากกูไว้วะตกใจแหกปากไอ้เชี่ย
ไอ้เหี้ยไม่ติดเลยวะ
พี่มันกลับมาแล้วครับ
มึงก็มึงไปแขวนเมื่อกี้ไง
กูไม่ได้แขวนเลยกูก็เดินมากับมึงเนี่ยอุ้ยบีพานมาพร้อมเลยว่ะ
อยาก
เขารอมึงขอเข้ามาอยู่เปล่าวะ
ไม่อยากนิพพานเหรอ อยากนิพพานหรือเปล่า
อืม
ฮะ
กูยังไม่ได้พูดอะไรเลยไม่ได้ตอบอะไรเลย
ทำไมมึงตอบมึงตอบแทนเพื่อ
ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
ตอบแทนเพื่อ
วิญญาณเฮียน ผีแม่ชีท่านชื่ออะไรครับ แล้วลูกท่านชื่ออะไร
มึงมึงมีอะไร
อ๋อลูกเขาชื่อเขียว แต่แม่มันกูไม่รู้ชื่ออะไร
ไอ้สัตว์เอ้ยใช่ข้าวหมูไหมเนี่ย
งูอีกแล้วเหรอ ไหน
มีอะไรไหม
เฮ้ย
เตะทำไมเล่า
อะไร กูไม่ได้โดนอะไรเลย
ถ้าเป็นงูแม่งออกมาแล้วเนี่ย
วันนี้มึงเชื่อไหม
มีเพจต่อไหมมีเพจต่อไหม
เฮ้ยมี มีเพจต่อพี่มีเพจต่ออะไรเฮียล่วงมายังไง
ไม่ไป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  อีกเพจดีกว่าไปอีกเพจดีกว่า
ทุกคนหนึ่งพันห้าร้อยท่านไปไป
ไอ้
ไปเพจ เพจต่อไปดีกว่าพี่เดี๋ยวขออนุญาตอ้าว
อ้าวพี่น่ะ
พี่ประตูล็อก
เรียบร้อยโดนล็อกเลย
อ้าวพี่ ไม่ได้ล็อกหรอกอะไร
เปิดได้แล้วเปิดได้แล้ว
อะไรจัด
ไม่ได้จับอะไรเลย
เออดีมาก
อ้าวเฮียเปิดประตูให้ด้วยใจดีจริงๆเลย
ทรงไทยแม่ชีบ้านล้าง แนกกระบีมากันที่นี่ มาลองของล่าท้าผีสำรวจกันที่บ้านร้างอ่าบ้านร้างปฏิบัติธรรมของชีพราหมณ์ ที่เคยมีลูกอยู่หนึ่งคนแล้วไม่ค่อยเต็ม อยากให้ลูกไปนิพพาน ซึ่งเชื่อในเรื่องนิพพานมากๆ จึงตั้งลัทธิหนึ่งขึ้นมา สุดท้ายปลิดชีพตัวเองกับลูกคาบ้าน ขอบคุณคลิปจากคนเป็นผีมัดรวมด้วยครับ ขอบพระคุณมากครับ